Hey, you, you tell your friends not nice to meet again, them, but I hope I never see them again. again. I don't break your heart, but you'll see them all back high. For years so call. now look at the hotel by and all I, I, I can't stop. No, I So, so baby pull me closer in the backseat of your Rover so that, that I know, know you can not afford But that's that, that you want to shoulder, shoulder pull the chip out of the corner of the matches I used to it Yeah, I

Okay. I know it that you Move to see, see the book and Four no, no, no call. call. No now in no hotel no by I, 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 I. I can I stop. Know. No. I, Sat in the backseat of your lower that I know you can afford Back that tattoo on your shoulder put the ship round the corner All the is <laughs> that you stole from your roommate back and forth we ain't now we getting older that ปาต้องไปเจอเพลงที่รได้ใกลแค่ไหนคือใกล้ลงก็ได้ปะวะได้ร้องแต่ก็ถมีเนื้อยูได้เอาลยไกลแค่ไหนก็ใก้เดีเ่ตามกาดอมีโคเซ่แบกซีออฟยูรูเบิร์ูด Forefuro no never make we getting but all ain't my kiss ม no ันเป็นเพลงอะคนโอขังด้วยคุณเลยพยายามอะไรอ่ะวิธีต่างๆพยายามทุกวันมอภัยทุกอย่างมีโชคันไม่เที่ยงช่อการอ้ิมซินยุ่งมือขอนเห็งสะพานที่ไม่มีใารทางขึ้ใจของเธอ อยังคงคิดระหวังจะนำเอารักแสนนีไปให้ปปาลองมะแต่ทำไมเดินมาเดินนานไม่ถึงสักทีแต่ทำไมมองดูเส้นทางเงินยาวออกไปอยากู้วฉันต้องทำตัวอย่างไร Qua thầy, thì, cái qua cho nên quá, chân Bỏ đi, điไกล thế cho quá, tôi cho là, tôi đi. Mị cha, Bỏ cho anh, hai là gì đó. Này Minh, ยังไม่ทิ่ยังแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นไป่ในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคงจะดี <c oughs> ไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ภาในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้วันทำไม <c oughs> เดินมาในนานไม่ถึงสักที ไม,มองดูเส้นทางเลื่อนยาวออกไปรับรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไรอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้พอที่อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีอีกจมามแ่ไนที่อาจทำให้เธอสูใจได้ เพลงจะร้องไม่ปด okay. ูเนี่นะไม่ร oh, ู right? like to like okay. like ้ร okay. like oh, ิงอันนี้ยกูไม่ต้องดูเนื้กูร้องได้ความมไ้นี้กูไม่ต้องดูกูก็ร้องได้มนี่ม่ิงไม่ได้ทิ้งจังเลยว่ะโอ้มันไม่ต้องมีโนะไม่มีได้อาอธิบุตรอธิบุตโว้กู้องไม่ได้นะเฮ้ยนัองเนืออันนี้เพลงที่เพลงที่ไม่อยากจะร้องแต่ว่าต็ร้องร้องเป็นร้องเป็นแต่ไม่อยากร้อง เราฟีดโฟนกานเหหรืออะไรชีวังไ้เฮ้ยเยเฮ้ยคิดถงี่เอาล้วมากินดิอูร้องเพลงนี้กันได้ด้วยเหรอโว้ร้องได้แน่แน่ให้ปิเลี้ยก็ร้องได้โว้วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักคงมันเราไม่เคยห่างแค่ชีวิตใกล้ชู เพียงได้เพียงแค่เพียงไม้รวมฉานโอ้รักเธอรักเธอตอนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโตจึงได้รู้ความจริงตึกตึกตึกาเพียงชิดไกลแต่เธอต้องดงทุกอย่าง เชิญประโยชน์ที่ใดหากรักทำลายตัวเองหากแกนแนบกายมีบางต้องลมลงเจ็บด้วยกันทางเพียงนิดเดียวในรักตัวนสายรุ่ผ่านระหว่างเราแตงทีบบางตุ้งกลางไว้คอยเผื่อเอาให้ตามหาฟันต้องเจอ ไอต้อมไอต้อมไอตอมเล่นแล้วเขาว่าตีจังหวะเยออยู่ไออยากกูไม่ด้กูไม่ได้วันวาเลยกูฟังสไตล์ต่อไปเลยไอ้ต้อมแบบตีนึงไอ้ต้อมแบบหลับตาเล่นยินี้กงคเของเจสินะ เรียนรู้รักอย่รู้คุณค่าฮัลหลัคไม่ไกลใกล้กลาหาดกลาวันที่เที่ไหนแลครับที่ไหนที่ไที่ไหนแล้ท่ไหนไม่มีดินไ่ีดิแนฮัลโหลแม่ใกล้จะขึ้นเลียงเมืองแล้วทำไมหรอใกล้จะขึ้นเลียงเมือง เดินค <The> mm ือเฮ้ยเอ้ยเจอไปสารกาล่ะไปบอไปสรกาลสรกาลยังไงสระกาลที่ไหนสาระกาลสาระกาลสาระกาลก็งานเชิงเรือไงจะแขกบากอ่ะอ๋ออะไรนะอีกมันจะมาเหรออะฮะอีกจะมาเหรอนี่ไงกูเป็นคนเดียวของครอบครัวอื่นที่ไม่มีอ่ะเอาเอาอไปบอไปบอไปบอไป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 โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกันที่สาระกาลอ่ะโอเคโอเคโอเค

ลองลมลงเจ็บด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมพัดระหว่างเราแบ่ใที่วาง้องก้าไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝันเวลาที่เราห่างไกลความรู้ใจจะทำให้เราใกล้กันกับกายเปลี่ยนเป็นพมา ด้วยกันหางเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเราแบ่งวันใกล้แต่เธอต้องทิงชุกอย่างเรื่อชานไปยอดที่ใดหากรักทำลายตัวเองหากเดินแนบกายมีพังต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันหางเวียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมพานระหว่างเราแใ<ต>งที่วางตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึงดังฝันรวมกันทำไมตอนเห็งดูไม่ได้อย่างนี้วะเห็นว <c oughs> ่ามีคนเห็กรากช่วยแก <c oughs> เฮ้ยแต่ต่อนนั้งก็มีคนละ ช่วยเลยเใช่ตอนนั้นก็ไม่ก็มีคนช่วยร้องแบบไอ้เแค่สงสารไอ้แี่ไม่ร้องยีก็จัดอะไรเนี่ยผมไม่ได้ไปดูอ่ะเออใช่ผมไม่ยอมไปดูร้องเพลงอ่ะอืมไอ้คุณมั่นใจทุกคนทุกคนจะฟังเพลงนี้มันใจเขาไม่เคยบอกเพลงอะไรโอเคกูว่าคุณรู้จักเพลงนี้หือ่า้ยากไใอยากเข้าไปมึงรีบก็รีบอีกอันนี้กูร้องไม่เหมอนร้องไม่เป็นเดี๋ยวร้องหนักไง อยากให้ยดาเข้าไปใกล้เจออยากรู้จักตั้งแต่แร้เจอใจจันสะไม่ได้เสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เพื่อเอาไว้คิดละเพื่อพอรู้จักก็อยากจะทักใจแต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็หวงแทบตายจะเป็นเช่นไรตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเธอเดินมาใกล้แค่เธอยิ้มมาความรักปวใจอยากจะบอกให้เรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไมก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไรถ้าบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไปดีวอลแล้วที่ใจมีเธออยู่ใกล้ใกล้แต่อิจฉง,งได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะสอนความลับเอาไว้ในหัวใจมาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไปใครจะลงฉีฉียบ่ฉี่ใส่่ลงวฉีแลงกันให้หมดเลยก็ได้ได้ได้